สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้คุณครูอีทและคุณครูนิวต้องขอต้อนรับนักเรียนนะครับเข้าสู่คลาสเรียนของวิชาเคมีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอะตอมแล้วก็ตารางธาตุกันครับว่าจริงๆแล้วเมื่อพูดถึงคำว่าอะตอมและตารางธาตุเนี้ยเออมันมีความหมายอย่างไรนะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับก็จะนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายโครงสร้างอะตอมนะครับชนิด แล้วก็จำนวนอนุภาคมูลฐานของอะตอมและสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับการเรียนเรื่องอะตอมและตารางธาตุนักเรียนจะต้องสามารถนะครับเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุได้ด้วยครับ ระยะเวลาในการเรียนนะครับของเราก็จะเป็นจำนวนทั้งหมดหนึ่งคาบเวลาก็ประมาณห้าสิบนาทีถึงหกสิบนาทีก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขอบเขตในการศึกษาสำหรับคาบเรียนนี้นะครับก็จะมีด้วยกันสองสโคปใหญ่ๆอันแรกเลยก็คือนักเรียนจะต้องเรียนรู้ถึงทฤษฎีโครงสร้างของอะตอมและอันที่สองครับนักเรียนจะต้องทราบถึงชนิดและจำนวนอนุภาคมูลฐานของอะตอมครับ อ่านะครับวันนี้เราก็มาดูต่อในเรื่องของทฤษฎีของโครงสร้างอะตอมนะครับเมื่อพูดถึงอะตอมเราก็จะมาพูดถึงแบบจำลองอะตอมเอ่อสสารโดยทั่วไปครับเขาบอกว่ามันประกอบไปด้วยอนุภาคย่อยๆอยู่ภายในเราจะเรียกอนุภาคย่อยๆนั้นว่าโมเลกุล แต่และโมเลกุลมันก็ยังมีอนุภาคที่ย่อยลงไปอีกเราเรียกว่าอะตอมครับ ซึ่งอะตอมนั้นจะอาศัยอยู่ภายในโมเลกุลของสารสารแต่ละชนิดสิ่งของแต่ละชนิดก็จะมีสสารหรือมีโมเลกุลหรือว่ามีอะตอมเฉพาะตัวของมันเขาจึงบอกว่าสารที่ประกอบด้วยอะตอมชนิดเดียวกันล้วนๆนะครับเราจะเรียกว่าธาตุซึ่งธาตุที่นักวิทยาศาสตร์รู้จักแล้วก็ในปัจจุบันค้นพบปัจจุบันนี้นักเรียนทราบไหมครับว่ามีประมาณเท่าไหร่ อ่ามีประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ชนิดนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ได้นำเอาชื่อย่อของธาตุพวกนี้แหละครับมาเขียนเป็นตารางเราเรียกว่าตารางธาตุซึ่งเราจะได้เรียนกันในชั่วโมงถัดไปนะครับแต่ชั่วโมงนี้เรามาดูเน้นคำว่าอะตอมเมื่อทราบคำว่าอะตอมนักเรียนสงสัยไหมครับว่าอะตอมมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนได้ทำการคิดค้นเพราะฉะนั้นเรามาดูนักวิทยาศาสตร์คนแรกกันเลยนะครับนักวิทยาศาสตร์คนแรกก็คือดอลตันดอลตันเป็นนักฟิสิกส์และก็นักเคมีชาวอังกฤษนะครับได้ทำการเสนอทฤษฎีอะตอมไว้ด้วยกันทั้งหมดห้าข้อก็คือหนึ่งสสารทั้งหลายต้องประกอบไปด้วยอะตอมซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด ข้อที่สองธาตุแต่ละชนิดจะต้องประกอบไปด้วยอะตอม ข้อที่สามครับอะตอมชนิดหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงเป็นอะตอมของธาตุชนิดอื่นไม่ได้ ข้อที่สี่ครับหน่วยย่อยของสารประกอบคือโมเลกุล และข้อที่ห้าครับในปฏิกิริยาเคมีใดๆอะตอมไม่มีการสูญหายแล้วก็ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นใหม่ได้จากทฤษฎีอะตอมห้าข้อนี้เองทำให้ดอลตันได้ทำการเสนอแบบจำลองอะตอมขึ้นมาว่าอะตอมจะต้องมีลักษณะเป็นวงกลมขนาดเล็ก และภายในวงกลมก็ไม่ต้องมีอนุภาคมูลฐานใดๆอยู่ภายในอะตอมเลยนะครับ นักวิทยาศาสตร์คนที่สองก็เลยได้ทำการศึกษาจากทฤษฎีห้าข้อที่ดอลตันกล่าวไว้ โดยพบว่าในปัจจุบันนี้เองครับทฤษฎีของดอลตัน ยอมรับเพียงแค่ข้อที่สี่เท่านั้นที่บอกว่าหน่วยย่อยของสารประกอบคือโมเลกุล แต่ไอ้สี่ข้อที่เหลือ ล้วนแล้วแต่ไม่เป็นคำกล่าวที่ยอมรับทั้งสิ้นอย่างเช่นข้อที่หนึ่งครับ บอกว่าอะตอมเป็นหน่วยเล็กที่สุดทอมสันบอกว่าไม่จริง อะตอมไม่ใช่เล็กที่สุดยังมีโมเลกุลอื่นๆที่เล็กกว่า ซึ่งจากการทดลองของเขาทำให้เขาทราบเดี๋ยวเราจะดูว่าการทดลองเขาทำให้ทราบอะไรว่าเล็กกว่าอะตอมอีกนะครับเช่นเดียวข้อที่สองก็ไม่ยอมรับนะครับเพราะว่าที่บอกว่าอะตอมชนิดเดียวกันต้องมีคุณสมบัติเหมือนกันหมด ก็ไม่จริงอาจจะมีมวลที่ไม่เท่ากันก็ได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับครูยกอย่างคนคนเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันจำเป็นไหมครับที่คนหนึ่งคนจะมีมวลหรือมีน้ำหนักเท่ากันไม่จำเป็นกินมากกินน้อยนะครับน้ำหนักก็จะแตกต่างกันออกไปข้อที่สามไม่ยอมรับครับก็บอกว่าเพราะอะตอมของธาตุชนิดหนึ่งมันสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุชนิดอื่นได้และข้อที่ห้าครับอะตอมของธาตุบางชนิดเนี่ยมันสามารถทำให้สูญหายไปได้แล้วก็สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้จากข้อผิดพลาดของทอมสันนั่นเองโทษทีนะครับจากข้อผิดพลาดของดอลตัน ทำให้ทอมสันก็ได้ทำการ ทำทดลองเพื่อจะหาแบบจำลองอะตอมที่ถูกต้องการทดลองของทอมสันนะครับทำให้ได้หน้าตาของ โครงสร้างอะตอมออกมาเป็นลักษณะวงกลมเหมือนกับของ ดอลตันเลยแต่ภายในอะตอมมีประจุบวกและประจุลบอยู่ด้วยประจุบวกเราเรียกว่าโปรตอนนะครับและประจุลบเราเรียกว่าอิเล็กตรอนแต่การทดลองของเขาทำอะไรอ่ะเรามาดูกันครับการทดลองของเขาเขาทำการทดลองโดยใช้หลอดรังสีแคโทดหรือ cathode ray tube ซึ่งมีองค์ประกอบหลักก็คือขั้วแคโทดขั้วแอโนดฉากเรืองแสงแล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพการทดลองของทอมสันได้ชัดเจนขึ้นครูมีวิดีโอสาธิตเรามาดูวิดีโอสาธิตกันเลยครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าจะมี stand เป็นตัวยึดนะครับภายในหลอดที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยครับจะมีแก๊สอยู่น้อยมากเลยจนถือว่าเป็นสุญญากาศได้ผนังหลอดด้านในเนี่ยเราจะฉาบเอาไว้ด้วยสารเรืองแสงซึ่งจะเรืองแสงขึ้นมาให้เราเห็นเมื่อมันมีรังสีมาตกกระทบเมื่อเรานำหลอดแก้วนะครับสุญญากาศไปต่อกับเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้าความต่างศักย์สูงประมาณ หนึ่งหมื่น โวลต์นะครับโดยต่อขั้วไฟฟ้าลบเข้ากับขั้วแคโทดแล้วก็ขั้วไฟฟ้าบวกเข้ากับขั้วแอโนดนักเรียนเห็นว่าเมื่อนักเรียนต่อระบบครบถ้วนแล้ว ย้ำอีกทีนะครับว่าระบบนี้ต้องเป็นระบบสุญญากาศจะเห็นว่ามีลำแสงพุ่งทะลุออกมาจากขั้วแคโทดไปยังขั้วแอโนดเกิดการเรืองแสงรังสีนี่เองครับที่พุ่งผ่านออกมาทอมสันให้ชื่อว่าเป็นรังสีแคโทดเพราะเนื่องจากมันออกมาจากขั้วแคโทด เห็นไหมครับเมื่อรังสีนี้พุ่งผ่านออกมาเราจะเห็นว่าเราจะนำเอาแผ่นโลหะบางๆมาวางกั้นรังสีแคโทดไว้ก็พบว่ารังสีแคโทดก็ไม่มีความสามารถในการทะลุผ่านโลหะที่ขวางกั้นแต่มีเพียงการสะท้อนของเงาออกมาด้านหลังของโลหะแผ่นบางๆนั่นเองนะครับทำให้เขาทราบแล้วนะครับทฤษฎีอีกหนึ่งทฤษฎีก็คือการนำเอา ขั้วไฟฟ้าบวกแล้วก็ลบมาประกบเพิ่มอยู่ภายนอกรังสีแล้วจะพบว่ารังสีแคโทดเบนเข้าหาขั้วไฟฟ้าบวกทำให้เราทราบทันทีว่ารังสีแคโทดมีประจุเป็นลบเพราะว่าขั้วลบจะวิ่งเข้าหาขั้วบวกโดยกฎแม่เหล็กธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นระบบเดิมทุกอย่างแต่มีการนำเอาขั้วแม่เหล็กเหนือและใต้เข้ามาประกบเราพบว่าครับมันเกิดการเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กและทิศทางการเบี่ยงเบนก็จะเป็นไปตามทฤษฎีกฎมือซ้ายนะครับของฟิสิกส์ จากนั้นครับเราเห็นว่าเมื่อนำเอาทฤษฎีทั้งสามไม่ว่าจะมีแผ่นกั้นหรือจะมีในส่วนของเอ่อเงาที่ตกกระทบขั้วแม่เหล็กหรือขั้วบวกขั้วลบ ทฤษฎีตรงนี้คล้ายกับรังสีเอ็กซเรย์เลยเพราะนั้นอันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นในส่วนของรังสีเอ็กซเรย์แล้วทิศทางการเคลื่อนที่เป็นยังไง ส่วนภาพนี้ครับเป็นภาพการทดลองสุดท้ายที่เขาทำก็คือนำเอาแผ่นกังหันเล็กๆเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวจะเขาจะนำเอาแผ่นกังหันเล็กๆเนี่ยเข้ามาวางไว้เห็นไหมครับเวลาวางปุ๊บเขาบอกว่าเมื่อขวางปุ๊บทำให้รังสีพุ่งเข้าไปกระทบกังหันทำให้กังหันเกิดการหมุนตัวขึ้นมาได้นี่ก็เป็นทฤษฎีของทอมสัน เห็นไหมครับจากการทดลองดังกล่าวข้างต้นนั่นเองครับจึงทำให้แบบจำลองอะตอมของทอมสันนะครับได้ข้อสรุปว่าแบบจำลองอะตอมโดยทั่วไปจะต้องมีลักษณะเป็นทรงกลมครับประกอบไปด้วยอนุภาคโปรตอนซึ่งเป็นประจุบวกและอนุภาคอิเล็กตรอนซึ่งเป็นประจุลบกระจายทั่วๆไปดังรูปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ ในซีดีนี้นะครับ อ่าส่วนอันนี้นะครับก็เป็นการทดลองต่อก็คือจากของ ทอมสันเนี่ยครับทำให้มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนสนใจแล้วก็เลยอยากอยากทำการทดลองต่อเนื่องซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งก็คือมิลลิแกนนะครับได้ทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของหยดน้ำมันโดยใช้ชื่อการทดลองว่า Oil Drop Experiment นะครับเขาทำการทดลองนะครับโดยนำเอา ความต่างศักย์ที่ปรับค่าได้ กล้องโทรทัศน์แล้วก็เครื่องพ่นละอองน้ำมันมาประกอบเข้าด้วยกันดังภาพนะครับเพื่อที่ทำการศึกษาดู ค่าประจุอิเล็กตรอนที่เกิดขึ้นเพราะเมื่อสักครู่นี้ทอมสันทราบแล้วว่าภายในอะตอมมีอิเล็กตรอนแต่มิลลิแกนเลยสงสัยว่ามีแล้วมันมีอยู่เท่าไหร่แล้วมันมีค่าประจุอยู่ประมาณเท่าไหนนะครับมิลลิแกนก็เลยได้ทำการทดลองก็คือรูปร่างหน้าตาอุปกรณ์เป็นดังนี้แต่ครูมีวิดีโอสาธิตให้ดูอีกด้วยว่า ขั้นตอนการดำเนินการกิจกรรมการที่มันมีการทดลองแล้วเกิดการ ดึงดูดของหยดน้ำมันเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ จากภาพนะครับเขาจะทำการทดลองโดยมีการนำเอาอุปกรณ์มาเชื่อมต่อด้วยการมีการพ่นน้ำมันให้เป็นละอองเม็ดเล็กๆนะครับเข้าไประหว่างขั้วไฟฟ้าที่มีการปรับความต่างศักย์และจะได้เม็ดน้ำมันแล้วก็จะเกิดการเคลื่อนที่ลงสู่ด้านล่างตามแนวแรงโน้มถ่วงของโลกจากนั้นจะมีการฉายรังสี X หรือว่า X-ray นะครับเพื่อทำให้อากาศแตกตัวให้อิเล็กตรอน เมื่อน้ำมันนะครับเอ่อมาเจอกับเอ่ออิเล็กตรอนแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการจับอิเล็กตรอนทำให้มีประจุเป็นลบ ถ้าเกาะมากก็เป็นลบมากนะครับในตอนแรกนี่เองครับที่น้ำมันตกลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเราจะมีการต่อขั้วไฟฟ้าเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามันจะทำให้เมล็ดน้ำมันถูกผลักนะครับโดยขั้วไฟฟ้าลบข้างล่างหรือถูกดูดขึ้นไปข้างบนทำให้เม็ดน้ำมันเคลื่อนที่ช้าลงนะครับหรือหยุดนิ่งจากนั้นเราลองปิดวงจรไฟฟ้าทำให้เม็ดน้ำมันตกลงด้วยแรงโน้มถ่วงเราวัดความเร็วในการตกนำค่าไปคำนวณหามวลของเม็ดน้ำมันเนี่ยจากการทดลองพบว่าได้ค่าประมาณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองครับที่มิลลิแกนทำให้เราทราบค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนได้นั่นเองครับ
นะครับแล้วการทดลองเมื่อสักครู่นี้เองก็เป็นการทดลองของมิลลิแกนนะครับก็คือที่มีอุปกรณ์แล้วก็ มีขั้นตอนดังนั้นทำให้เราทราบค่าของประจุต่อมวลอิเล็กตรอนได้ ส่วนคนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นคนที่สามที่ได้ให้เสนอแบบจำลองโครงสร้างอะตอมไว้ก็คือรัตเทอร์ฟอร์ดรัตเทอร์ฟอร์ดได้เสนอแบบจำลองโครงสร้างของอะตอมโดยบอกว่าอะตอมมีลักษณะเป็นวงกลมเหมือนกับที่สองคนกล่าวมาข้างต้นแต่จริงๆแล้วตำแหน่งของประจุบวกและประจุลบไม่ได้กระจายอยู่ภายในอะตอมแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าประจุบวกเท่านั้นที่อยู่ภายในอะตอมแล้วก็กระจุกรวมอยู่กันตรงกลางภายในนิวเคลียสแต่ประจุลบจะไปวิ่งโคจรอยู่รอบนอกของอะตอมแทนนะครับซึ่งจากตรงนี้นี่เองครับทำให้เขา นำเอาทฤษฎีอีกหนึ่งทฤษฎีมาใช้ในการอ้างอิงก็คือทฤษฎีของการยิงรังสีแอลฟาเข้าสู่แผ่นทองคำเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการที่เขายิงรังสีแอลฟาเข้าสู่แผ่นทองคำมันทำให้เขาสามารถที่จะทราบตำแหน่งของประจุบวกและประจุลบได้อย่างไรนะครับเอาลองมาดูนะครับอันนี้เป็นหน้าตาของการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดครับก็จะมีอุปกรณ์หลักๆก็คือมีเครื่องกำเนิดอนุภาคแอลฟามีแผ่นทองคำอันนี้สำคัญมากเลยนะครับมีฉากเรืองแสงแล้วก็มีลำของอนุภาคแอลฟาที่มันเกิดจากการเมื่อเราเราเราเริ่มดำเนินเครื่อง กำเนิดอนุภาคแอลฟาเพื่อเห็นภาพชัดเจนวันนี้ครูหา
วิดีโอมาสนับสนุนให้นักเรียนได้ดูเต็มที่เลยเราลองมาดูวิดีโอกันเลยนะครับ รัตเทอร์ฟอร์ดได้ทำการทดลองนะครับโดยยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นโลหะทองคำแล้วก็ใช้ฉากเรืองแสงที่ฉาบด้วยซิงค์ซัลไฟด์เป็นฉากรับอนุภาคจากการทดลองเราจะเห็นว่าอะไรครับมันจะเกิดการเรืองแสงขึ้นที่ด้านหลังแผ่นทองคำเห็นไหมครับอ่าแต่ยังมีเป็นส่วนใหญ่เลยที่เกิดด้านหลังแผ่นทองคำแต่มีส่วนน้อยนะครับที่สะท้อนกลับด้านข้างเป็นจุดเล็กๆเห็นไหมครับนั่นคือการสะท้อนกลับสาเหตุหลักเนื่องจากอะไรครับก็เนื่องจากมันการที่มันเกิดการเรืองแสงด้านหลังก็เพราะว่าอนุภาคแอลฟามันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงโดยไม่กระทบสิ่งใดเลยนะครับในอะตอมของทองคำแต่ที่มันเบนไปด้านข้างเพราะมันเกิดการกระทบกันของเอ่ออิเล็กตรอนหรืออะตอมภายในของทองคำนั้นมันก็เกิดการสะท้อนแล้วกระเด็นกลับนั่นเองครับ และที่จบไปเมื่อสักครู่นั่นเองครับก็ทำให้รัตเทอร์ฟอร์ดได้ทราบแบบจำลองอะตอมขึ้นมาว่าเป็นวงกลมภายในวงกลมไปประจุบวกและมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่ล้อมรอบอะตอมนั่นเองครับและคนสุดท้ายแล้วครับกับโครงเรื่องของโครงสร้างอะตอมก็คือที่ได้ทำการเสนอโครงสร้างอะตอมไว้อันนี้ได้รับความนิยมเลยนะครับจนเกือบมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือแบบจำลองอะตอมของโบนะครับซึ่งจะมีลักษณะคล้ายแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกนะครับแบบจำลองอะตอมของโบได้บอกไว้ว่าจากการที่ทุกคนให้กล่าวมาโบก็ได้ทำการศึกษารวบรวมข้อมูลของทุกคนทั้งหมดและได้ทำการทดลองสเปกตรัมหรือว่าลำแสงที่เกิดขึ้นนะครับของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้โบสรุปเลยว่าอะตอมที่จริงแล้วจะต้องเป็นวงกลมและภายในวงกลมมีนิวเคลียสอยู่ซึ่งภายในนิวเคลียสนั้นจะต้องประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอนและมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่ล้อมรอบอะตอมจากทฤษฎีโครงสร้างอะตอมของโบนี่เองครับทำให้เราสามารถนำเอาไปใช้ในการระบุเลขมวลแล้วก็เลขอะตอมของธาตุที่อยู่ในตารางธาตุได้โดยเราจะเห็นว่าธาตุที่อยู่ในตารางธาตุนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งที่มีเลขสองตัวตัวบนและตัวล่างก็จะมีเลขตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นเลขอะตอมและมีเลขตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นเลขมวลซึ่งมาจากนิวเคลียสที่อยู่ภายในอะตอมแล้วก็อิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่ล้อมรอบอะตอมนั่นเองครับ อ่านะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเช่นธาตุโซเดียมหมู่หนึ่งนะครับเอ่อโซเดียมก็จะมีเลขระบุไว้สองตัวด้วยกันก็คือเลขตัวบนกับเลขตัวล่างเลขตัวบนเรียกว่าเลขมวลด้านล่างจะเป็นเลขอะตอมเลขมวลในที่นี้ก็คือจะเป็นการบอกจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอนส่วนด้านล่างก็คือจะเป็นการบอกถึงโปรตอนแล้วก็จำนวนอิเล็กตรอนซึ่งโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันนะครับ นะครับอ่าแล้วหลังจากที่เราได้เรียนครบไปแล้วทั้งกี่คนครับมีดอลตันทอมสันรัตเทอร์ฟอร์ดโบใช่ไหมครับหลักๆคือสี่คนนี้เป็นทฤษฎีสำคัญเพราะฉะนั้นเราลองต้องมาทบทวนกันแล้วว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนครูให้นักเรียนทำกิจกรรมที่หนึ่งนะครับโดยให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันเลยตอนนี้นักเรียนห้องเรามีทั้งหมดห้าสิบคนก็แบ่งกลุ่มละห้าคนเลยแล้วกันนะครับสิบกลุ่มทำการวาดโครงสร้างอะตอมนะครับต่อไปนี้ก็คือจะให้วาดโครงสร้างอะตอมของดอลตันของทอมสันของรัตเทอร์ฟอร์ดแล้วก็ของโบพร้อมให้นักเรียนนั้นอธิบายที่มาที่ไปของโครงสร้างอะตอมของแต่ละคนด้วยให้เวลาทำทั้งหมดยี่สิบนาทีนะครับอ่ะทุกคนเริ่มลงมือได้เลยเดี๋ยวครบเวลายี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปเนื้อหากันครับ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เชื่อว่าทุกกลุ่มคงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้างั้นเราลองมาดูสรุปกันเลยนะครับ นักเรียนครับ เอ่อ เมื่อพูดถึงเรื่องของแบบจำลองอะตอมแล้วก็โครงสร้างอะตอมนั้นนะครับ เราจะได้แบบจำลองอะตอมที่มีหน้าตาแตกต่างกันออกมาหลักๆได้สี่รูป ซึ่งเน้นๆสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันเพราะมันมีพัฒนาการมาเรื่อยๆ คนแรกคือดอลตัน ดอลตันได้ เอ่อ สร้างแบบจำลองอะตอมว่าเป็นลักษณะวงกลมว่างเปล่า ภายในไม่มีอะไรเลย แล้วก็อะตอมมีขนาดเล็กที่สุดด้วย ทอมสันก็เลยได้ทำการทดลองต่อแล้วพบว่าจริงๆแล้วอะตอมเนี่ยไม่ใช่เล็กที่สุด ที่เล็กที่สุดมีโปรตอนแล้วก็มีอิเล็กตรอน ซึ่งบรรจุอยู่ภายใน แล้วก็อยู่ภายในอะตอมที่มีอัตราส่วนที่เท่ากันด้วย ประจุลบเรียกว่าอิเล็กตรอน ประจุบวกเรียกว่าโปรตอน ซึ่งการทดลองเด่นของทอมสันเขาทำอะไรครับ เขาใช้หลอดรังสีแคโทดในการศึกษาดูอิเล็กตรอนแล้วก็โปรตอนที่เกิดขึ้นภายในอะตอม คนที่สามก็คือรัตเทอร์ฟอร์ด รัตเทอร์ฟอร์ดบอกว่าจริงๆแล้วเป็นวงกลมถูก แต่ภายในวงกลมนั้นไม่ใช่มีประจุบวกประจุลบ มีแค่ประจุลบอยู่ มีแค่ประจุบวกอยู่ตรงกลาง และมีประจุลบโคจรอยู่รอบนอก การทดลองเด่นของรัตเทอร์ฟอร์ดก็คือการใช้อนุภาคแอลฟายิงเข้าสู่แผ่นโลหะทองคำ ทำให้ทราบขึ้นเลยทันทีว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนต่างหากที่วิ่งโคจรอยู่รอบนอกของอะตอม และคนสุดท้ายก็คือของของโบ โบได้ศึกษาสเปกตรัมของแสงนะครับ ซึ่งได้เป็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงออกมา ทำให้เขาพบว่าจริงๆแล้วภายในอะตอมนั้นมีนิวเคลียสอยู่เป็นส่วนสำคัญเลย ซึ่งนิวเคลียสนี้ก็คือ โปรตอนบวกกับนิวตรอน ซึ่งนิวตรอนจะมีประจุเป็นกลาง โปรตอนมีประจุบวก และมีอิเล็กตรอนครับวิ่งโคจรอยู่รอบนอกเช่นเดียวกับของรัตเทอร์ฟอร์ด จากแบบจำลองอะตอมทั้งสี่นี่เองก็พัฒนาการมาจนถึงอันสุดท้ายที่ทำให้เราสามารถนำมาใช้ได้ในปัจจุบัน แล้วก็เกิดบรรจุลงในตารางธาตุทำให้เราทราบเลขมวล ทราบเลขอะตอม เกิดเป็นไอโซโทปชนิดต่างๆ ทราบไอโซโทป ทราบไอโซโทน แล้วก็ทราบไอโซบาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ทั้งหมดในเรื่องของเอ่อแบบจำลองอะตอมทั้งสี่ทฤษฎี เราลองมาดูคำถามกันเลยนะครับ คำถามจะมีด้วยกันทั้งหมด แปด ข้อ นักเรียนลองเริ่มทำเลยนะครับ เป็นไงครับกับคำถามทั้งหมดเชื่อว่าไม่ยากเลยนะครับ เรียนกับครูไปแล้วแน่นอนต้องทำได้ครบแล้วก็ถูกต้องทุกข้อเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวในคาบต่อไปนะครับ เราก็จะมาเรียนต่อกันเลยนะครับ ในเรื่องของเอ่อตารางธาตุที่ต่อเนื่องจากชั่วโมงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงฝากนักเรียนให้ช่วยกันทบทวนเนื้อหานะครับ ยังไงก็คิดว่าเคมีไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ลองทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาดีจะพบว่าเคมีนี่ง่ายแค่เอื้อมครับ สวัสดีครับ